สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับ วันนี้มีข่าวมาแจ้ง แล้วก็อยากจะแชร์ความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ตรง ที่ได้ทั้งเป็นผู้ที่ติดตามผลงาน และก็ได้พบเจอท่านนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับท่าน นั่นก็คือคุณจักรพันธ์หรือว่าอาจักรนะฮะ คุณจักรพันธุ์ยมจินดาผู้ล่วงลับนะครับ ซึ่งเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อ เป็นข่าวมาในช่วงเย็นนะฮะของวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับด้วยตามข่าวนะครับก็คือเป็นเป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็วันนี้ขออนุญาตเลยละกันมาแชร์ความรู้สึกจากเด็ก ที่ติดตามแล้วก็เป็นเด็กที่เป็นนักข่าวเนี่ยนะครับแล้วได้มาเจอท่านนะครับผมขออนุญาต แชร์ตรงนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะฮะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนแรกเนี่ยในฐานะผู้ชมก่อนนะครับ ผู้ชมเนี่ย สิ่งหนึ่งคือผมขอในเรื่องของการเป็นผู้ประกาศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมขอยกไปเลยนี่ในในเรื่องของกีฬาเรื่องกีฬาเนี่ยข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ แกพากบอลเนี่ย ในช่วงเวลานั้นนะครับในฟุตบอลลีกครับนัดชิงชนะเลิศปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เหมือนเป็นโฆษก นะครับเหมือนเป็นโฆษก แล้วก็เราได้รับรู้ว่าเอ๊ะนี่มันคือสนามเวมบลีย์เอ็มไพร์พูลนะมันใหญ่โตมาก มันอยู่ในมหานครลอนดอน มหานครลอนดอนอยู่ที่ไหนอยู่ในอังกฤษ ซึ่ง อยู่ในสหราชอาณาจักร สหราชอาณาจักรมีอะไรบ้างก็ อังกฤษ สกอตแลนด์นะครับ ไอร์แลนด์เหนือแล้วก็แคว้นเวลส์ อันนี้ได้รับรู้มาจากการบรรยายนัดชิงชนะเลิศปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ใครแข่งกับใครในตอนนั้นอาร์เซนอลได้เจอกับลิเวอร์พูลนะครับหรือว่าราคาตั๋วฟุตบอลเป็นอย่างไรและจากนั้นแกก็เปิดทางให้กับ คัมภีร์ฟุตบอลแห่งเมืองไทยนะครับคุณเอกชัยนพจินดาได้พากย์ในเกมนั้นมันคลาสสิกมากนะท่านผู้ชมครับผมเห็นใน ใน YouTube ก่อนหน้านี้ก็มีการเอามาลงกันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ น้องปลั๊กปลั๊กลิโบโลก็นำส่วนตรงนี้เนี่ย มาให้นะฮะนำลิงก์มาให้เปิดดูกันนะครับ นี่ก็คือส่วนที่หนึ่งที่ที่ติดตาตึงใจมากคลาสสิกมากนะครับ ข้อที่สองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าแกใช้ คำและภาษาการให้จังหวะ ในการบรรยายฟุตบอลยามาฮ่าไทยแลนด์ครับ ได้อย่างคลาสสิกแล้วก็เป็นที่น่าจดจำชัดเจนนะบอกงั้นนะมีความชัดเจนมากผมได้ยินชื่อหนึ่ง คือมันติดหูมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าตอนนี้พี่เขาอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรเป็นผู้รักษาประตูในไทยแลนด์ครับชื่อสมพิษลิมประชัย ผมยังจำแม่นเลยเพราะว่าดูถ่ายทอดสดแล้วแกบรรยายสมพิษลิมประชัยนะครับเซฟลูกโทษไว้แบบ ที่สุดไปเลยอันนี้คือคืออีกหนึ่งในเรื่องของความคลาสสิกของอาจักรนะครับที่ ที่นำเสนอ ผ่านทางกีฬาผ่านทางฟุตบอลที่เรารักกันนะครับใครที่ ชื่นชอบแกได้ติดตามแกตรงไหนเนี่ยแชร์ความรู้สึกกันมาได้นะครับว่าว่าดูดูแล้วติดตาตึงใจแบบผมหรือเปล่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับนั่นก็คือการแข่งขัน ฟุตบอลโลก กำลังจะเดินทางมาถึง แล้วมันมีเกมที่มี รายการกีฬา ที่นำเสนอก่อนบอลโลกจะเริ่ม อยู่หลายเดือนเลยนะฮะทุกคืนวันอาทิตย์หลังละครนะฮะสี่ทุ่ม นั่นก็คือรายการ Gillette World Cup Special คือ ได้รู้ว่า Gillette น่ะ มันคือที่โกนหนวดนี่นะเพราะตอนนั้นเนี่ยเพิ่งอายุได้ประมาณสิบสองนะครับ Gillette World Cup Special ก็งงเอ๊ะมันคืออะไรอ๋อมันจะต้องมีโฆษณาเป็นมีผู้ให้การสนับสนุนถึงจะมีรายการได้ แล้วผมยังจำได้เลยว่าเทปแรกเนี่ยนะเพราะว่าเด็กรุ่นก่อนเนี่ยผมโชคดีผมมีวิดีโอผมก็จะอัดไว้แต่สี่ทุ่มเด็กในวันอาทิตย์ก็ต้องนอนแล้วเพราะว่าเตรียมตัวไป เรียนหนังสือในเช้าวันจันทร์ยิ่งผมเนี่ยจะต้อง ช่วยแม่นะครับจัดร้านก่อนไปเรียนด้วยเนี่ยการวันอาทิตย์นี่มันจะต้องนอนเร็วหน่อยแต่ว่าก็อัดวิดีโอเอาไว้นะครับยังจดจำได้แล้วก็ยังจำชื่อนักกีฬาได้ก็จากเสียงของอาจักรเนี่ยนะครับนั่นก็คือแกบอกเลยว่า ฟุตบอลโลกครั้งนี้ ประมาณนี้นะครับบอลโลกครั้งนี้ หนึ่งในทีมที่จะต้องอยู่ร่วมสายกับทีมชาติอิตาลีเจ้าภาพนั่นก็คือทีมชาติออสเตรีย ยอดแข้งจากดานูบ มีกองหน้าคู่ที่น่าสนใจหนึ่งคนเล่นลูกกลางอากาศได้ดีนั่นก็คือโทนี่โพสเตอร์และอีกหนึ่งคนที่เล่นลูกเรียดได้อย่างน่าสนใจก็คือแกฮาร์ดโรแดก เนี่ย มันเป็นที่จดจำ จดจำมาจนถึงวันนี้นะครับ ถึงเวลาเล่นจริงเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่ว่าในความเร้าใจการ เปิด เปิดหัว เข้าท่อนสู่ฮุกอะไรต่างๆเนี่ยจังหวะ ดีมากนะครับนี่คือบรมครูอย่างแท้จริงนะฮะนี่คือส่วนที่หนึ่งนะครับอย่างที่บอกครับในฐานะของผู้ชม ในส่วนที่สองเนี่ยในฐานะของคนที่โชคดีครับได้มาเจอท่าน ในปี สองพันสอง ฟุตบอลโลก World Cup ฉบับเอเชียปีนั้นเนี่ย ทาง ไอ ที วี เนี่ยยังมีอยู่นะครับตอนนั้น ไอ ที วี เนี่ยก็ มีรายการตอนเช้า รายการวิเคราะห์ฟุตบอลโลกนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมทำงานเข้าสู่ปีที่สี่นะครับ ปีที่สี่ กำลังจะเข้าสู่ปีที่สี่แล้วก็ได้ทำ รายการอยู่ที่ไทยทีวีนะครับไทยทีวีซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยใครคงเคยคงเคยติดนะก็คือเป็นเสาเสาอากาศและมีอยู่สามช่องนะครับ แล้วก็เริ่มได้ทำแล้วก็ทำกับคุณธีรพัฒน์อัครเสรณีหรือว่าพี่เดือเนี่ยแหละครับนะ ปรากฏว่าทำได้ประมาณไปสักสี่เทป ผมก็ได้ออกจอใหญ่ นะฮะจอใหญ่ของจริงนั่นก็คือ ไอ ที วี นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่าเรตติ้งเนี่ยพุ่งกระฉูดมาก แล้วก็พิธีกรในวันนั้นเนี่ยมีสองท่านและผมไปในฐานะของนักวิเคราะห์ เป็นแขกรับเชิญ เอ่อคนแรก พี่โต้งฮะคุณต่อโต้งอิสระพงษ์ผลมั่ง และอีกคนหนึ่งแน่นอนครับ คุณจักรพันธุ์ยมจินดาครับนั่งอยู่ แล้วพวกนี้คือผมเจอมาตั้งเห็นมาตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็ เจอกับพี่โต้งซึ่งเป็นคนเขียนหนังสือที่เราอ่านมาตั้งแต่เรียนหนังสือเนี่ยนะครับโอ้โห จะบอกว่าหัวใจนี่มันเต้นตูมตามมากเลยครับเพราะว่าในปี สองพันสองเนี่ยเข้ามาทำงานผมเพิ่งอายุประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับยี่สิบสี่ยังไม่เต็มเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ตื่นเต้นมากในวันนั้นแต่ อาจักรเนี่ยทำให้เราไม่ตื่นเต้นได้ครับแกก็บอกว่าเคยมาออกไหมถ้ายังไม่ออกก็ออกซะที่นี่ แล้วก็จะได้ออกอยู่บ่อยๆนะ ทำให้ดีนะครับง่ายนิดเดียวก็เหมือนกับว่าเราคุยกันแค่สามคน ไม่มีใครอยู่ในห้องผมจำคำนี้ได้นะครับ แล้วฟุตบอลโลกครั้งนั้นเนี่ยก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนคนมาออกที่ ไอ ที วี ผมโชคดีได้ไปออกถึงสามครั้งนะครับได้ไปออกสามครั้ง ก็ได้รับประสบการณ์ทั้งการที่ไปออกกับพี่โต้งและแน่นอนครับออกกับบรมครูอย่าง อาจักรนะครับ แล้วก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ก็ได้เจอได้ได้พูดคุยกันกับท่านนะครับก็คือท่านโทรศัพท์มาหา ตอนนั้นท่านอยู่อังกฤษก็โทรไลน์นี่แหละครับก็บอกว่า เฮ้ยบี นี่นี่พี่จักรนะแกจะแทนตัวเองว่าพี่นะครับ บอกว่าครับครับผมเออบีบี จัดดูทัวร์ฟุตบอลมาเนี่ย ราคาเป็นยังไงบ้างถ้าถ้าพี่จะขอทราบราคาตั๋วหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับก็คุยกันสุดท้ายแกติดภารกิจด่วน ตอนแรกจะซื้ออยู่แล้วแกบอกว่าเฮ้ยมีภารกิจเข้ามาก็เลยไม่สามารถที่จะไปดูได้นะครับไม่สามารถที่จะไปดูได้ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้เจอท่าน จนกระทั่งถึงวันนี้ได้ได้รับทราบถึงข่าวร้ายนะครับของคือเป็นการสูญเสีย ของวงการสื่อไทยขณะเดียวกันสำหรับผมนี่คือการสูญเสียบรมครูของวงการชั้นดีไปเลยนะครับอีกหนึ่งท่าน สองเรื่อง ที่ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นใหม่ๆถ้าไม่รู้จัก ให้ไปดูว่าหนึ่งฮะ บุคลิกบุคลิกภาพ สุดยอดมากนะครับในเรื่องของบุคลิก สอง เรื่องของน้ำเสียงที่ใช้ จังหวะ ดีมาก คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเราจะเห็นว่าจังหวะนรกเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับแต่นี่คือจังหวะดีทำงานแล้วเผื่อคนข้างๆก็คือพูดเป็นจังหวะ เป็นจังหวะเป็นจังหวะแล้วส่งจังหวะ นะครับในขณะเดียวกันสมัยนี้เราจะเห็น ว่าส่วนใหญ่ผู้พูดไม่มีจังหวะให้คนข้างๆอาจักรนี่แหละครับที่ทำให้คน อย่างผมดีกว่านะครับที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสามารถที่จะนำในเรื่องของบุคลิกของท่าน นำในน้ำเสียง ที่ท่านมี มาผสมผสานกับความบ้ายอโย่ง ทำให้ มาอยู่ในวงการนี้นะครับ การสูญเสียครับ อยู่คู่กับมนุษย์อยู่เสมอครับและครั้งนี้ เราก็ได้สูญเสียอีกหนึ่งบุคคลนะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นเป็นไอดอลเลยในรุ่นนั้นนะครับของจริงครับคนนี้ก็ขอไว้อาลัยและก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาจักรพันธุ์ยมจินดาไว้ณโอกาสนี้นะครับสวัสดีครับ